สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องต้อซ่าบ้าเที่ยว วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปที่ ภูตาถันโตนดิน ตอนนี้ผมก็ออกมาจากกระบี่นะครับ ใช้ถนนเส้น หมายเลขสี่ เพื่อจะตรงมาที่ เมืองพังงา ช่วงนี้ผมอยู่แถวตะกั่วทุ่งแล้วใกล้ๆจะถึงแล้ว งั้นเดี๋ยวเราวาร์ปไปดูทางขึ้นกันเลยครับไป ถ้าจำไม่ผิดนะ เขาเลี้ยวซ้ายตรงนี้กันพอสุด ทาง ทางดำมันก็จะลุกลังปุ๊บลุกลังปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายเลย เลี้ยวซ้ายเลยครับ มันก็จะเป็นทางลูกรังหินคุก ถึงทางเข้าแล้ว คอนเซ็ปต์เดิมของผมนะครับ จะใช้ขับสองขึ้นไปก่อน ที่ผม ตัดสินใจใช้ขับสอง ขึ้น หลายๆเขาเพราะว่า ไม่ได้ต้องการจะทดสอบรถนะ รถผมก็เดิมๆแล้วก็รถแพงไม่ได้ต้องการจะทดสอบมัน เสียดายรถแต่เพื่ออยากให้ คนที่มีขับสอง ต้องการเที่ยวป่า จะได้รู้ว่ามันขึ้นได้ไหม เขานี้ขึ้นได้เขานี้ขึ้นไม่ได้อะไรเงี้ยครับ เพราะเมื่อก่อนผมก็ใช้ขับสองอยู่ เป็นรถเก๋งด้วยแล้วก็ชอบเที่ยวป่า ก็เลยเห็นใจ คนที่ ใช้รถขับเคลื่อนสองล้อ ขึ้นได้ไม่ได้ เดี๋ยวมาทดสอบกันครับ นู่นยอด ไม่ไกลเนาะน่าจะใช่นะ นะ
มันมันใกล้นิดเดียวทำไมในแผนที่มันไม่ได้ให้เลี้ยวเนี่ย
เปิดจบไหม ย้ำอีกครั้งนะครับ รถผมเดิมๆ นิสสันเทอร่า ป้ายแดงแจ๋เลยครับ ทางไหนอะ ถนนเหมือนไม่ค่อยมีใครวิ่งมาเลยอะรกๆ
นั่นไงขึ้นไปเลยเนี่ยเขายินดีต้อนรับแล้ว
อ้าว ขึ้นสูง มันก็เป็นทาง อันนี้ขึ้น ขึ้นชันเลยนะครับ แต่ ผมว่านะ
แรงรถอะเรารถเราอืม
มันมัน
เครื่องมันสูง
<coughs> มันเป็นทางตรงอ่ะผมว่ามันเทคได้นะ สำหรับขับสองนะ แล้วก็จะมีหลุมดักอยู่
แล้วได้ออกไปถ่ายข้างประตูไหม เออสูงเหมือนกันนะข้างหลังอะ หืม
หยอกกัน
เข้าอะไรมันเป็นแผนที่ใต้ทางที่เขาเข้า ไม่ลงไหม ลงมาถ่ายให้นะ
โค้งนี้เห็นเพราะว่า ยังไงก็เลี้ยวที่เดียวไม่ได้
เห็นทางข้างหน้าไหม ขึ้นหรือยังไง
อืม
ให้ไปขึ้นแล้วเลย
เออ
เหนื่อย หายใจเต้น
ข้างหน้าชันมากครับ
เดี๋ยวหยุดก่อน
ไปต่อครับ ไป ข้างหน้าชันมาก ตอนนี้ยังอยู่ที่โหมดขับสองอยู่นะครับ โหแต่ดูจากเนินนี้แล้ว ชันมาก ผมว่านะ ใครที่ใช้ขับสองอ่ะ น่าจะต้องเทคนะ
ตรงเนี่ยไม่ต้องเลี้ยวค่ะ
ตรง แต่ พี่ โอ้
ฟรี
ขับสองถือว่า ถือว่าจบครับ
แล้วมันมีมีทางแยกตรงนั้นเนาะ
ครับสองถือว่าจบนะ
เขาว่างก่อน
ผมไปที่สี่โลเลยแล้วกัน ตรงนี้ แล้วก็ยิงดิฟล็อก
หนีไปนี่ก็ได้ หนีไปนี่ก็ได้ได้ไม่ต้องเห็นมันล้างคุกคักคุกคัก
ไป ที่ที่ฝนมา เอ้ย ที่ผมมานี่มันเป็นช่วงหน้าฝนนะ มันเป็นช่วงหน้าฝนนะ ดินมันอาจจะยังไม่ตก ฝนอาจจะยังไม่ตกตอนนี้ แต่ว่าเหมือนกับดินฝนมันเพิ่งตกไปแล้วมันลื่นนะครับ เมื่อกี้ลองขึ้นขับสองมาเรื่อยๆแล้ว แล้วมันลื่น เย้ ถึงแล้วนี่ป้ายฝั่งนี้ แต่มันก็ยังมีทางขึ้นไปได้อีกนะ
แป๊บนึงนะฟ้าหยุดก่อน
ถึงแล้วครับ ภูตาถันโตนดิน ดูวิวครับ ก่อนอื่นดูรถก่อนดีกว่า นี่นะ รถผม เดิมๆ ยาง เขาเรียกว่าอะไรอะ ยางเดิมโรงงานอะ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียก เอ ที หรือว่ายาง เอ็น เอ คือยางอะไร แล้วก็ป้ายแดงนะครับ เป็น นิสสัน เทอร่า ยอดนี้ก็เป็น เป็นเนินที่สองนะ หลังจากที่ผมไป จังโหลนมา ผมว่า จังโหลน ขึ้นสูง น่าจะสูงกว่านี้นะ แต่ที่นี่ชันทางชันมากครับ ชันมาก วิวสวยมาก มันชันแบบว่าถ้าจะตั้งฉากอะ คือถ้าเป็นช่วง
เดินมาอีกแล้วนะ
ช่วง ช่วงนี้ก็แบบ ไม่แนะนำเลยอะว่าขับสองขึ้นมา มันเนินสุดท้ายครับ เนินสุดท้ายเลยที่ผมขึ้นมาไม่ได้ด้วย ด้วยขับสอง
อ๋อเขาจะถ่ายทาง
ดูดิ อยู่ดีๆมันก็หายลงไปเลยอะ ลงไงวะเนี่ย
เดินเดินเดินหน่อยดิเออถนนอยู่ไหนไม่รู้
ลง ลงไงวะเนี่ย โอ้โห สุดๆอะ โอ้โห จะคุ้ม คุ้มค่ากับการที่ขึ้นมามากครับ
ถ้ามาเช้าน่าจะสวย
อืม แต่ยังร้อนอยู่อะ
อันนั้นทะเลไหมหรือว่าไม่ใช่
ทะเล มันน่าจะเป็นแถวแถว
นู่นทะเล
อืม แถวแถวเม็ดนางชีอะ
ที่นี่เขาให้กางเต็นท์อะ
เห็นปะเห็นปะ เห็นทะเลไหม
เห็นนิดเดียวเห็นในกล้องเห็นนิดเดียวอืม
เหรอ อืม
นิดเดียว
ใคร ใครที่มี มีโฟร์วิวนะครับ แล้วก็อยู่แถวโซนภาคใต้ หรือว่าภาคกลางมี มีกำลังมีแรงมาก็ ก็ ควรค่าที่จะมานะครับ เพราะสวยมาก
เห็นทะเลลิบๆอยู่นู่น มองไม่ค่อยรู้ในกล้องมองไม่ค่อยรู้
จริงๆแล้วข้างบนนี้ที่ผมดูรีวิวมาบ้างเขาก็ เขาก็ กางเต็นท์พักแรมบนนี้ได้นะ
แต่ยังไม่มีใครอยู่ไม่มีเจ้าหน้าที่
อืม ก็ทำ ทำวิวแบบสวยอ่ะ มันอยู่ตรงเนี้ยดีอ่ะ คือดีอ่ะ แต่ที่นี่หืม ใช้ได้เลยครับถนน เรียบๆ ไม่มีคลื่น ไม่มีหินลอยอะไรทั้งนั้น แต่
ระยะทางสั้นนะแต่
ชัน ชันอืม
สั่นเลย <laughs> สวย
ชันมาก
เขาตัดสะพานแล้ว
เนี่ยมันมีทางขึ้นไปอีกอะ แต่
เปียกหมดใช่
อืมผมไม่ผมขอไม่ขึ้นดีกว่า เพราะว่าที่ผมดูจากรีวิวแล้วข้างบนก็ไม่มีอะไรนะ ที่ดูของช่องคนอื่นเขาอะข้างบนไม่มีอะไรนะครับ มีก็จุดก็ชมวิวแบบนี้เหมือนกัน เดี๋ยวบนนี้ตรงนี้น่าจะเคย เคยแบบทำเป็นขายของมั้ย
อืม
แล้วก็มีห้องน้ำ มีห้องน้ำตรงนี้ ดูสิ เช็คให้ดีนะครับ เช็คให้ดีก่อน
หาอะไร
มีกระดาษทิชชู่ให้
เป็นชักโครกเอ้ยเป็นส้วม
ดูสิ น้ำใช้ได้ไหม โอเคครับ น้ำไม่ไหล <laughs> ผมก็ไม่รู้นะว่า ต้องแจ้งใครก่อนหรือเปล่า แต่ก่อนขึ้นมาผมก็ถามแล้วว่ามาทางนี้ไหม ถามคน ข้างล่างอะที่หมู่บ้านอะ เขาก็บอกว่ามาทางเนี้ยนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมวิวครับ แล้วก็ขอพักรถสักแป๊บนึง เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนลงให้ดูอีกทีนึง ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน แต่รถผมตอนนี้ ตอนที่ขับมามันมี หน้าจอมันเตือนว่า ลมยางหน้าข้างขวา รู้สึกว่าจะอ่อน อ่อนกว่าเขาเพื่อน อยู่ที่ สามสิบสาม ล้ออื่นเขา สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบสี่ แต่ล้อหน้าข้างขวาตอนนี้ มันอยู่ที่ สามสิบสาม หน้าจอก็ยังเตือนอยู่ รถสมัยใหม่ครับ ฟ้องเก่งมาก เอะอะไรก็ฟ้อง โอเค ให้เพื่อนชมวิว หมอนด้วย ยังเล็กๆอยู่ หูออกหลายลูกเลยตัวเอง ทำไมบ้านเราไม่ออกอ่ะ ตอนนี้เรากำลัง ถอยหลังมาตั้งลำเพื่อจะลง โอเค โห ถ้าเพื่อนๆ ที่ขึ้นมานะ ก็คงจะรู้กันดีว่า ทางลงมันถ้ารถรุ่นใหม่ก็ ใส่ อะไรนะสี่ สี่สโลว์อะพูดกันง่ายๆแล้วก็กดตัวช่วยลงเขานะ เพราะว่า ทางลงมันชันมากครับ แล้วก็ปล่อยให้มันลงไป โดยไม่ต้องเหยียบเบรกครับให้ระบบสโลว์กับระบบช่วยลงเขามันทำงานกันเอง โอ้ย
ในกล้องไม่ค่อยเห็นหรอกว่ามันไม่เห็นถนนอะ
อืม
เนี่ยต้องโอ้ยให้ต้องลงไปถ่ายข้างล่างถึงจะเห็นว่ารถเราวิ่งยังไง
ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้เบรก ที่ที่เท้าเลยนะครับ ปล่อยให้รถมันทำงานเอง ชันมาก นี่เป็นการ ขึ้นเขา ที่ชันเป็นครั้งแรกเพราะว่าผมเพิ่งจะมี รถ โฟร์ wheel เดี๋ยว มันก็ไม่ค่อยมีชันอะไรละเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น เป็นโหมดไอ้นี่ละกัน สี่ สี่ ไฮ ใช่ไหม ที่ว่ามันขับเร็วๆได้อะ มันไม่ค่อยชันเท่าไหร่ละครับ
ไม่เอาลงอีกทีนะ
ผมก็ยังใช้ ช่วยลงเขาอยู่นะ ถึงจะเป็นสี่ไฮก็ มาของเดิมครับ
<laughs> ทีเดียวไม่ผ่าน
ที่เดิม ทีเดียว ให้สามารถผ่านได้ เออสาเหตุที่ เมื่อกี้ผมไม่ลองใช้ ไอ้ สี่ สี่ เอช ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ตอนที่ผม ออฟฟรีอ่ะ ตอนที่ขับสองขึ้นไปแล้วมันติดอ่ะหน้ามันแหงนมากเลย มันแบบ ผมไม่กล้าปล่อยลงมา เปลี่ยนเป็นที่ สี่ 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 สี่อะไร สี่ เอช อ่ะ ผมก็เลยตัดสินใจใช้สี่โลขึ้นไปเลยแล้วก็ยิงดิฟล็อกขึ้นไปเลยครับ
ถนนอยู่ตรงนู้น
พอช่วงแบบขับสองพอมันฟรีแล้วเหมือนตูดมันจะขวางขวางหน่อยก็เลย ไม่ไม่ลองไม่ลองสี่ สี่ เอช ดีกว่าลอง สี่ แอล เลย ลองสี่ สโลเลย
นี่นะถนนอยู่นี่นะ
สำหรับรถขับสองนะครับ อุปสรรคก็คือ เนินสุดท้ายจริงๆเลย
แต่มันจอด
เนินสุดท้าย
จอดตรงชิดซ้ายได้นะชิดซ้ายเข้าไปจอดอะแล้วเดินขึ้นไป
อืมแต่จริงๆเราก็มันมันก็มีที่จอดนะ แล้วมันไม่สูงอ่ะ จอดแล้วก็เดินขึ้นไป ถ้าเอาของมาเยอะก็เหนื่อยหน่อยถ้าจะกางเต็นท์นะแต่ถ้าเกิดมาชมวิวอ่ะ ก็มาเลยครับ
โอ้ ก็ไม่เห็นถนน
แต่ดู ดินฟ้าอากาศด้วยนะขับสองจะมาครับ ตืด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  เสียง ระบบช่วยลงเขาทำงานตืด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  เดี๋ยวลงจากนี่ คลิปต่อไปก็ ผมจะพาเพื่อนๆไปที่ เม็ดนางชีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอ ปลด ทุกอย่างก่อนเพราะว่าลงมาสู่สภาวะปกติแล้ว โอเค ไปครับ ขอฝากช่อง เล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันที่เสม็ดนางชี อย่าลืม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ